จริงเนื้อหาก็คล้ายคลึงกับในบทที่ 3 เพียงแต่ว่าในบทที่3เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ใน1มิติ บทที่ 4 เป็นการเคลื่อนที่ใน2และ3มิติ นะเราก็ใช้ความรู้เรื่องเวกเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องแค่นั้นเองนะครับ เริ่มจากข้อ 4.1 ข้อมูลที่โจทย์ให้คือถ้าตำแหน่ง ของอนุภาคที่เวลาใดๆ มีค่าเป็นเวกเตอร์ r เท่ากับ 6t กำลัง2บวก 3t ในแกน x ก็คือคูณกับเวกเตอร์1หน่วย i ลบด้วย 3t กำลัง3เวกเตอร์1หน่วย j ก็คือแกน y ลบ 3k นะก็คือเวกเตอร์1หน่วยตามแนวแกน z ถ้าเราเขียนอยู่ในรูปสมการทั่วไปจริงๆสมการนี้ก็คือเราเขียนอยู่รูปของ r เท่ากับ rx i บวก ry j บวก r z k เนาะ เราก็จะได้ rx ของเราในกรณีนี้ก็คือ 6t กำลัง2บวก 3t ry ของเราก็คือลบ 3t กำลัง3 rz ของเราก็คือลบ3โอเคไหมอันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ โจทย์ต้องการทราบอะไร โจทย์ถามหา ตำแหน่ง ความเร็วและความเร่งที่เวลา3วินาที นั้นสิ่งที่เราต้องหาคืออะไรครับ ก็คือเราก็ต้องหาสมการ ตำแหน่ง นะเราต้องหาสมการตำแหน่งซึ่งสมการของตำแหน่งนี้โจทย์บอกมาแล้ว ต้องหาสมการของความเร็ว และต้องหาสมการของความเร่ง นะสามสมการ เสร็จแล้วจาก3สมการนี้เราก็เอาไปแทนค่าที่ t เท่ากับ3วินาทีลงไปในสมการ เราก็จะได้คำตอบ โอเคไหม นั้น จากสมการตรงนี้เราแทนค่า t เท่ากับ3วินาทีในสมการของตำแหน่ง เราก็จะได้6คูณได้3ยกกำลัง2บวก3คูณ3นะครับทั้งหมดตรงนี้คูณกันออกมาได้63 i แทน3เข้าไปใน ตัวแปร t เราได้3คูณ3ยกกำลัง3ตรงนี้คูณออกมาได้81ก็กลายเป็นลบ81ส่วนแกน z ไม่มีตัวแปร t อยู่เนาะนั้นแกน z ก็เป็นลบ 3k โดยตรงเหมือนเดิม นะ เราก็ได้ สมการของตำแหน่ง ที่เวลา3วินาทีก็คือ 63i ลบ 81j ลบ 3k นะ พอดี ข้อมูลผมไม่แน่ใจเนาะตรงนี้ผมใส่หน่วยเป็นเมตร ตัวโจทย์ควรจะให้หน่วยมานะถ้าโจทย์ไม่ให้หน่วยเป็นอย่างอื่นก็เป็นอย่างอื่นไป ถ้าโจทย์ไม่ให้หน่วยมาก็ไม่ต้องตอบหน่วยก็ได้นะ พอเราได้ละตำแหน่งต่อไปหาความเร็วก็จากนิยามเนาะ v เท่ากับ dr by dt ใช่ไหม r เรารู้ว่า r คือสมการนี้ นะครับ นั้นเราต้องการหาสมการของความเร็วแล้วเราก็สมการ r ไปหาอนุพันธ์ การหาอนุพันธ์ของเวกเตอร์ทำยังไง คุณก็หาอนุพันธ์ทีละแยกแกนกันเลยเนาะ แกนก็คือ อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปตอนแรกถ้าเกิดเราบอกว่าเรามี r เท่ากับ rx i บวก ry j บวก rz k ดังนั้นถ้าเราต้องการหา v เท่ากับ dr by dt ก็จะมีค่าเท่ากับ drx by dt i บวก dry by dt j บวก drz by dt k เนาะก็คือเราแยกหาอนุพันธ์ ในสัมประสิทธิ์ของแต่ละแกนแกน x แกน y แกน z แยกกัน เราหาอนุพันธ์ของ 6t กำลัง2บวก 3t ได้เท่าไหร่ ดิฟเทียบกับ t ก็ได้ 12t บวก3ใช่ไหม ดิฟลบ 3t กำลัง3ได้อะไร ก็ได้ลบ 9t กำลัง2ดิฟค่าคงตัว ก็ได้ 0ถูกไหม ดังนั้นคุณก็ได้สมการของความเร็วออกมากลายเป็น เท่าไหร่ครับ 12t บวก 3i ลบ 9t กำลัง 2j k ตรงนี้จริงๆไม่ต้องใส่แล้วก็ได้เนาะ แต่ตรงนี้เราใส่มาเพื่อให้รู้ว่าเราคำนวณมันยังไงแต่ความจริงแล้วเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เสร็จแล้วก็แทนค่า t เท่ากับ3เพราะว่าโจทย์ต้องการหาความเร็ว ที่เวลา3วินาที เราก็แทน t เท่ากับ3ไปในสมการของความเร็ว เราก็จะได้12คูณ3บวก3ก็ได้ 39i 9คูณ3ยกกำลัง2ก็ได้ ลบ 81j ส่วนข้างหลังก็ไม่มีนะ k ก็ไม่มี นั้นเราก็ได้ความเร็วที่ เวลา 3 วินาทีมีค่าเท่ากับ 39i ลบ 81j นะถ้าตำแหน่งเรามีหน่วยเป็นเมตร ความเร็วเราก็จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที หรือเมตร per sec แค่นั้นเอง โอเคไหม ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ ต่อไปหาความเร่ง นะก็เหมือนเดิม นั้นจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้อะไรครับทำนองเดียวกันเราได้ v แล้ว เราก็สามารถเขียนในรูปของ v x I บวก v y j บวก v z k แต่กรณีนี้ v z เราไม่มีนะ ถ้าเราแยกเขียนเราก็จะได้ vx ของเราคือ 12t บวก 3 vy ของเราก็คือลบ 9t กำลัง2 vz ของเราคือ0เนี่ย หาความเร่ง a เท่ากับ dv by dt เราก็หาอนุพันธ์ทีละตัว นะ diff 12t บวก 3 ก็ได้ 12 นะ diff ลบ 9 ก็เหลือdiff ลบ 9t กำลัง2ก็ได้ 18t ลบ 18t โทษที ดังนั้นเราได้สมการทั่วไปของความเร่ง ออกมามีค่าเท่ากับ 12i ลบ 18t j นะถ้าใส่หน่วยด้วยก็เป็นเมตร per sec square นะแล้วก็แทนค่าเวลา t เท่ากับ 3 วินาทีในสมการของความเร่ง นะครับเราก็จะได้ความเร่งที่เวลา 3 วินาทีออกมามีค่าเท่ากับ 12i ลบ 54j หน่วยเป็นเมตร per sec square นะ ตรงไปตรงมานะ ข้อ 4.2 เวกเตอร์ตำแหน่งของอนุภาค เป็นสมการตามฟังก์ชันนี้ก็คือ 8ti ลบ 3t กำลัง 2j ให้หาตำแหน่งและความเร็วเริ่มต้นนะข้อนี้โจทย์แค่บอกเรามาเป็นข้อความ คำว่าเริ่มต้นก็หมายคือว่าอะไรครับเริ่มต้นก็คือ t เท่ากับ 0 นั่นเอง ก็คือให้หาที่ t เท่ากับ 0 โจทย์ให้สมการของตำแหน่งมาแล้วเราก็แทนค่า t เท่ากับ 0 ในสมการของตำแหน่ง นะครับเข้าไป นะ เราก็จะได้ ตำแหน่งที่เวลา t เท่ากับ 0 มีค่าเท่ากับ อะไรครับแทน t เท่ากับ 0 ในสมการนี้ก็เหลือ 0 แทน t เท่ากับ 0 ในสมการนี้ก็เหลือ 0 ดังนั้นตำแหน่งก็กลายเป็น 0 นะ 0 เมตร 0 0 0 นั่นเองทั้งตำแหน่ง x y z หาความเร็วเรารู้สมการตำแหน่งเนาะหาสมการความเร็ว ก็ทำเหมือนข้อ 4.1 ก็คือหาอนุพันธ์เทียบกับเวลา นะครับ ดิฟ 8t ก็ได้ 8 ดิฟลบ 3t กำลัง2ก็ได้ ลบ 6t ถูกไหม ดิฟอันนี้ได้ 8 ดิฟอันนี้ได้ลบ 6t ดังนั้นเราได้สมการทั่วไปของสมการความเร็ว vt ก็คือ 8i ลบ 6t j เสร็จแล้วก็ โจทย์หาที่เวลาเริ่มต้นก็แทนค่า t เท่ากับ 0 ลงไป ในสมการของความเร็ว นะแทนค่า t เท่ากับ 0 ก็คือแทนเข้าไปพจน์นี้นั้นเราก็จะเหลือความเร็วออกมามีค่าเท่ากับ 8i ข้อขอไข่ก็ถามว่าความเร็วที่ t เท่ากับ 2 ก็เรามีสมการทั่วไปของความเร็วแล้วเราก็แค่แทน t เท่ากับ 2 ไป เนาะ ผมเขียนข้ามไปนิดนึง 6 แทน t เท่ากับ 2 ถูกไหม6 2ก็12นั้นเราก็ได้สมการทั่วไปโทษดิสมการของความเร็วเป็น 8i ลบ 12j หน่วยเป็น เมตร per sec นะ หมดยัง โจทย์ยังถามต่อ ถามหาความเร็วเฉลี่ย และความเร่งเฉลี่ย จำได้ไหม ถ้าเราหาค่าเฉลี่ย ของฟังก์ชัน ใดๆ เราต้องหาข้อมูลหาจากข้อมูลของตัวแปรก่อนหน้าเนาะหาความเร็วเฉลี่ยแล้วคุณต้องรู้ตำแหน่งณเวลา2ช่วง หาความเร่งเฉลี่ยแปลว่าคุณต้องรู้ ความเร็วณเวลา2ช่วงแล้วมาคำนวณ นะนั่นคือเราต้องรู้ หาความเร็วเฉลี่ยก็แปลว่าเราต้องรู้ ตำแหน่งที่เวลา2วินาทีและตำแหน่งที่เวลา0วินาที ตำแหน่งที่เวลา0วินาทีเรารู้มาแล้วจากข้อ1ได้0ตำแหน่งที่เวลา2วินาทีเราก็แทนค่า t เท่ากับ2ลงไป นะเราก็จะได้8คูณ2ได้16 3คูณ2ยกกำลัง2ได้ลบ12ดังนั้นตำแหน่งที่เวลา2วินาทีคือ 16i ลบ 12j นะครับ เดลต้า t ก็เอาเวลา2วินาทีลบ0วินาทีก็ได้2นั้นจากนี้คุณจะได้ความเร็วเฉลี่ยออกมามีค่าเท่ากับ 8i ลบ 6j หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที โอเคไหมเราหาความเร่งหาความเร็วเฉลี่ยเราต้องหาจากตำแหน่ง แล้วถ้าเราหาความเร่ง เราก็ต้องหาจาก ความเร็ว นะ หาความเร็วที่2วินาทีและ0วินาที2ข้อนี้จริงๆเราหามาแล้วนอกจากข้อกอไก่และขอไข่ นะ ไม่ต้องทำซ้ำก็ได้ ข้อกอไก่ เรารู้ว่าความเร็วที่0วินาทีคือ 8i ข้อขอไข่ความเร็วที่2วินาทีคือ 8i ลบ 12j งั้นความเร่งเฉลี่ยก็คือความเร็วที่2วินาทีลบ0วินาทีก็ได้ เหลือเท่าไหร่ครับ 8i ลบกับ 8i ก็เหลือ0ก็เหลือเฉพาะลบ 12j หารเวลา2วินาทีก็คือเหลือลบ6นั้นเราก็จะได้ความเร่งเฉลี่ยในช่วง0ถึง2วินาทีคือ ลบ 6j เมตรต่อวินาที นะครับ ตามทันนะ ข้ององูเขาถามหาความเร่งที่เวลา1วินาที ถ้าเขาหาความเร่งหาตัวแปรอะไรณจุดนั้นนะณจุดเวลาใดๆเราต้องหาจากฟังก์ชันของตัวมันเองต่างกันเนาะหาค่าเฉลี่ยเราต้องหาจากฟังก์ชัน ที่เป็นอนุ ก่อนหน้ามัน แล้วค่อยมาหาอนุพันธ์มัน นะแต่ถ้าเกิดหาณตำแหน่งใดๆเราต้องหาจากฟังก์ชันของตัวมันเองหาความเร่งที่1วินาทีนั้นเราก็ต้องหาสมการความเร่งออกมาก่อน นะครับเราได้สมการความเร็วอยู่ในรูปของ 8i ลบ 6tj นั้นความเร่งก็คือ a ก็คืออะไรครับ a ก็คือ dv by dt เนาะ เราก็ดิฟสมการนี้ เทียบกับเวลา ดิฟ8ได้0ดิฟลบ 6t ก็เหลือ ลบ6ดังนั้นแสดงว่า สมการนี้มีความเร่งคงตัว คือ ลบ 6j ก็คือมีความเร่งเฉพาะตามแนวแกน y แทนค่า t เท่ากับ1ไปก็ความเร่งก็เท่าเดิม นะ